สวัสดีครับคิดถึงทุกคนนะก็เลยม,มาลนแต่ว่าก็มาดิดๆกๆมนเดิมนะแต่มาแบบเดียวมาวเด,มาด็กมาก สี e เป็นชายเพรย์น่าทันด้วยดีใจเย่ดีใจด้วยนะฮะ How are you? I'm fine. Thank you. And you? ครั้งแรกที่ทันเหรอ,ท,อ,นนะอ,อที่เจอกันนะครับผมเจอที่เจอนะฮะ มาเจอกันวันอาทิตย์นะครับคนที่บันทัศน์ทองนะฮะ What are you doing now? Lying on bed. Are you cosplaying Gojo? m m I don't know. <laughs> 2025มีซีรีส์สักเรื่องไหมหรอไม่รวมกันก็เหงาเลย ก็ค,คิดถึงทุกคนด้วยแหละ Can you w i s h me Good night Good night ้วยแบบพี่เลยสามเปอร์เซ็นต์พี่ก็ชาร์จสิกแล้วพาเกอร์อย่างแรกเหมือนเดิมนะฮะพาเกอร์ Parker น่ารักมาก มือไม่เป็นแผลนะมันกัดไม่แรงหรอกน้องน่ารักจะตาย Can I to say I love you in Chinese วายอนี่่อนดูผอมลงมากเขาเรียกว่าลีนครับ <laughs> If you come to Indonesia I will see you <laughs> Yes of course อปอนดูดได้กี่ภาษาอืมมีรมวมกันฮะอาไร จะกลับไปเรียนคุงไม่ได้เข็นปอนเล่นซีรีส์2025ผมแค่กลับไปเรียนนะครับผมไม่ได้บอกว่าผมจะไม่ได้เล่นนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้เล่นหรือเปล่าแต่ว่าผมก็ไม่ได้บอกว่าผมจะไม่ได้เล่นนะตอนเรียนปีสองปีสามครับสองปีก็จบ ขอเรียนจบไหนเถอะอยากรับปริญญาและ้ะตอนนี้ก็อย่างนะก็มีหมามีบ้านให้แม่แล้วก็ยายและ้ะขอเรียนจบให้พ่อภูุมใจหน่อยแล้วกันนะอืม <c oughs> Can you speak Spanish? No. Can you teach me? ช่วงนี้เด็กรัตกำลังสู้ไฟนอลอยู่ครับโอสู้ๆนะฮะเดี๋ยวผมกลับไปเรียนยี่ห้าพฤศจิกาละอยากใส่เสื้อช็อปอะแต่เสื้อช็อปใส่ไม่ได้แล้วตัวเล็กเกินต้องทำต้องตัดใหม่อะ พาร์เกอร์แอนฮาน่าเอเวอร์เมดอยาเพิ่งให้เจอดีกว่าพาร์เกอร์ตอนนี้นี่เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวพาร์เกอร์จะเตะ <laughs> แกล้งฮานะ่าดีรอกันแล้วนะ พี่ปอลโปรดอัปโหลดโซนนิวแดนซ์วิดีโอนี่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาอัดคลิปลงแบบแดนซ์ไลน์ของจีนันทีวีเลยมีอ่าซันต bon, ้าปอนอูจุงเนี่ยเดี๋ยวต้องมาทักแมชหนะถ้าพี่ไม่มีโอกาสหนูจะบวชให้พี่ฮะห,หนูจะบวชให้พี่ทำไมอ่ะ I don't understand but I love you oh thank you <laughs> thank you for still w a t c h i n g my life <laughs> คิดว่าจะตัดพมยังไคะก็คงตัดนะครับเพราะว่าลิฟเดยังถ่ายอยู่มันต้องคอนนะแต่วันนี้ผมเห็นคนคิดว่าผมตัดผมอะจริงจผมไม่ได้ตัดผมนะครับ ผู้วินปอนได้ไมั้ยไม่ได้ครับต้องเป็นปอนผู้วินนะครับ How is your day? My day is good. How about you? ชอบมาไลฟ์พิกๆอะ่ะผมไม่รู้ว่าคนจะดูจะเบื่อเปล่าแต่ว่าผมชอบอ่านคอมเมนต์อะ่ะมันน่ารักดีอะ่ะโอเค for those who are having exam tomorrow fighting นะ candy b e จุงพอน o no way โปรไฟล์คิดว่านูนิวไลฟตัวโปรไฟล์คิดว่านูนิวไลฟ์ครันนี่ปอนเองครัแต่ว่าชอบเพลงของนูนิวมากเลยครับเพลงพอะมากๆความหมายดีด้วย 就哦，扑面，就。 Are you listening to a p าร์ทูอ Yes ่านทันไม่หนูไม่ค่อยทันเท่าไหร่ครับกำลังตั้งใจอ่านอยู่วันนี้เหนื่อยมากไหมครับไม่เหนื่อยเลยฮะ อันนี้จอยไมทีนี่มันออกเงินโอ้โหมีหมวกด้วยนี่จอยไมทีเนี่ยอ๋อเนี่ยโอ้โอ้โอ้ทำอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอือ you should dance I don't oh, understand go j o m y g o j o is so handsome thank you Will you become Gojo or Gojo is too handsome mm hmm. เป็นโกโจไม่ได้หรอกโกโจหล่อเกินอะ่ะ กำลังตั้งใจอ่านอยู่วัวโจอีส์ม is my favorite character from คอมเมนต์หาไป Can you say good night in Indonesian how Selamat malam วันนี้ได้ไปถ่ายซีรีส์ไหมคะไมคค่ะไม่ได้ถ่ายซีรีส์เลยทำไมไม่นอนค่ะ Do you know Sri Lanka Oh yeah เพิร์ดภูวินอ่ะเพิร์ดภูวินมาจากไหนเนี่ยให้เพิร์ดอยู่กับซันตาไปดีวกว่าเจอเจมินายยังอ่ะอ่วล่ะอ๋อที่เจมินายบอกคิดถึงผมอ่ะจริงๆแล้วตอนนั้นก็เลยคุยกับเจมินายเจมินายคืออยากชวนเต้นแมนทราฮะเหมือนนางดูคลิปแล้วก็เออแบบอยากเต้นกับผมก็เลยคิดถึงผมอะไรเนี่ยแมนทราของเจนนี่อะ แต่ว่ายังไม่ว่างเจอกันเลยก็เลยยังไม่ได้เต้นกันสักทีอ่ะ What time is it right now I mean วันนี้กี่โมงนะครับ How deep they How w a sleep they are oh, so tired mm hmm. อ๋อน่าจะห mm ้า hmm. ทุมม่มสิบสามนาทีสินนะ mm hmm. mm hmm. อยากให้น้องปังมาเที่ยวอำนาจ,จเจริญโอ้ย oh, อยากไปเหมือนกันอะถ้าว่างก็จะไปนะครับสารัง mm ฮิโยโกโจโกโจวันนี้พี่ปังทำอะไรวันนี้พี่ปังอ่ ถ่ารูปเล่นเยเ้แนะนำที่เที่ยวสีสเกต่อยค่ะอแนะนํานเป็นจริงๆแล้วสีสเกตมันดีทุกที่เลยอชอบไปแล้วไปขับมอไซค์เล่นะทั่วเมืองอ่อาหารอร่อยด้วยส้มตำไก่ย่าง What's your Halloween plan? I want to do domain expansion อยู่อะไรเนี่ยแต่นะเขาไม่ถ่ายไปเร็วมากเลยอืมอืม What are your plans tomorrow? Tomorrow I have live in อืม Tomorrow I have live with Apex นะครับผมทุกคนพรุ่งนี้มีไลฟ์นะฮะผมมาเข้ามาดูกันได้นะครับผมตอนเที่ยงนะก็บอกบอกไว้ก่อนอยากให้มาดูไลฟ์กันถึงไหมจะไม่ได้มาเจอก็ไม่เป็นไรก็มาดูไลฟ์เป็นได้แล้วก็ามาเจอ,อกันที่อีเป็นที่ยี่เจ็ดได้นะครับผมสัญญาว่าจะอืมอืมอ่าถ้าเกิดมาเจอกันหรือมาดูไลฟ์ก็ยอมีหมอมีก็ได้มั้งหนอ ไม่เอาดีกว่าอยากเป็นอะไรก็เป็นแล้วกันพวกเธอไม่มาเที่ยวบีอยากไปเหมือนกันโอ้ยมียุงในห้องด้วยนี่ทุกคนนี่ยุงกัดนะที่เป็นดำๆดเนี่ยเพราะยุงมันกัดย้ายมาวันแรกเพิ่มโดนยุงกัดก่อนเลย đã cho đi, mì yakon yung. Oh my god. Why are you so beautiful? Oh no, I'm not beautiful. I'm handsome. Not beautiful, nãy. Mm hmm. แล้วเนี่ยพรมาแาค่สิว่าวอีสานในข่าเราเอวสิวอีสานบอกให้ได้เท่าใดหรับไม่ให้ยายสายอนเนี่ยฮะลงแล้วอะไรยังอยู่ทำไม จริงๆนะจะโชว์พาร์เกอร์ให้ดูก็ได้นะแต่ว่ามันปิดไฟแล้วอ่ะไม่กล้าไปเปิดไฟเดี๋ยวมันตื่น,น่ะกลัวว่ามันจะนอนอยู่ไม่อยากไปรบกวนเวลานอนของพาร์เกอร์เดี๋ยวแม่ดุแลยแม่บอกว่าอย่าไปกวนพาร์เกอร์มันนอนอยู่น้องยังเด็กอยู่เลยเดี๋ยวรอน้องโตก่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวรอน้องโตที่แบบว่าจะไม่กัดมือผม เราะเดี๋ยวเผื่อน,นอนอยู่แล้วเดี๋ยวกัดมือไงแล้วน้องก็ชอบทิชชู่มากด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเจอทิชชู่นี่ไม่ได้เลยอ้วหเละแล้วก็มันยังอ่าเขาเรียกว่าอะไรฉีกับอึอไม่เป็นเวลาครับก็เลยเดี๋ยวรอโตอ่ะเดี๋ยวจะมานอนในห้องนี้ด้วยเลย ัวเหรอสิ่งทไม่ได้มีอะไรนะว่างเปล่า อันนี้จะคืออะไรคุณพูดภาษาปนนไหเอาเป็นประโยคที่โกโจพูดปะชอบประโยคนึงมากเลยที่มันบอกว่าได้โจบเดียวรับไดคิมิ ยไวไหมอกโจะสตยรุ Yo, <laughs> <jo Sat> <laughs> อืมเอาละไม่ใครเนี่ยมีมต่คนถามไปเนี่ยถ้าทุกคนอยากรู้ว่าผมจะมี ซีดีของ GMMTV 2025ไัไหมก็ผมจะบอกอตรงๆเลยว่าผม